อันนี้เป็นตอนที่เครื่องทำงานนะครับ ดูโวลต์ยังไม่ตกเลยครับ เครื่องซักผ้ามันดึงโหลดอยู่ครับ ตอนนี้ แต่ก็ไม่ได้มีเครื่องมือวัดครับว่ามันกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ครับผมอันนี้เป็นโซล่าเซลล์ชุดนอนนานะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมมือสองนะครับหนึ่งร้อยแอมป์ประกอบเองนะครับ ซื้อ บี เอ็ม เอส แล้วก็ Active Balance มาประกอบเอง อันนี้ใส่ไว้กันจิ้งจกนะครับ กันมดกันจิ้งจกครับ เป็นกล่องพลาสติก ส่วนอันนี้จะเป็นเอาไว้ต่อนะครับ แบบนี้โวลต์มิเตอร์เอาไว้ดูแต่ละเซลล์นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ต่อครับ นี่อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ Modify Sine Wave นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นี่ครับ ซักผ้าได้นะครับ อันนี้ใช้เปิดน้ำเป็นปั๊ม
ไฟ
Submerse ดี ซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์
ตัวปั๊มนะครับ
สูบบ่อบาดาลลึก ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็จะเป็นถังปั่นครับ แล้วก็ถังซัก ก็มีนะครับ ถัง ถังซักก็กินกระแสอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ส่วนถังปั่นก็ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องซักผ้าตัวนี้ก็ สิบสี่ ปีแล้วครับ ใช้มายังใช้ได้อยู่ครับ ตัว เอ็ม พี พี ที Solar Charger นะครับ นี่ครับ ตอนนี้กระแสชาร์จอยู่ที่ หกจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงครับ นี่นะครับ แผงเป็นแผง สองร้อย วัตต์โมโน เดี๋ยวไปดูแผงกันครับ นี่นะครับแผง เป็นแผงโมโน สองร้อย วัตต์ เซลล์สีดำนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ก็ยก มาตั้งไว้ ตรงหลักนะครับ พอแดดมันไป ที่ตะวันตกก็ยกไปไว้ฝั่งนู้นครับ ซักผ้าได้หุงข้าวได้นะครับ หม้อหุงข้าวประมาณสักสี่ร้อยวัตต์ ได้อยู่ครับ อินเวอร์เตอร์ก็ต้อง ตัวใหญ่พอสมควรนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ขึ้นไปตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์ครับ หุงข้าวไปได้ สองสาม รอบครับคาปาระเบิด เรียบร้อย เดี๋ยวซื้อคาปามาเปลี่ยนใหม่ครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นชุดเก่าครับแบตเสื่อมแล้วแต่ว่ายังพอมีไฟอยู่ เอาไว้เปิดในคอกงัวครับ ใช้ charger ตัวนี้ครับ ก็ต่อเป็นแผงอีกแผงหนึ่งครับแผงห้าสิบวัตต์ครับ แล้วก็ใช้ตัวลด โวลต์ตัวนี้ครับเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ครับผม ถ้าเปิดสิบสองโวลต์เต็ม แบตมันไม่ถึงสว่างครับ ก็เลยลดโวลต์ลงเหลือประมาณสักแปดโวลต์ จะได้ถึงสว่างพอดีครับ เป็นหลอดไฟไล่ยุงสองหลอดครับ ประมาณนี้ครับผม